Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลาของ Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับตอนนี้เรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนครับ อัปเดตหนังใหม่เข้าฉายสัปดาห์นี้พบกับภาพยนตร์เรื่อง The Roundup บู๊ระห่ำล่าล้างนรกครับ ผลงานล่าสุดของดอนลีหรือว่ามาดงซอก ที่เขาเนี่ยร่วมพัฒนาบทแล้วก็แสดงเองด้วยนะครับ ดอนลีครับเป็นนักแสดงชาวอเมริกันเชื้อสายเกาหลีที่เคยฝากผลงานการแสดงภาพยนตร์มาแล้วมากมายกว่า 17 ปี รวมถึงเป็นหนึ่งในจักรวาลมาเวลด้วยนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง Eternals ครับ The Roundup บู๊ระห่ำล่าล้างนรกนะครับเป็นผลงานภาคต่อของ The Outlaws หนังแอคชั่นอาชญากรรมที่ดอลลีเนี่ยเคยสร้างกระแสฮือฮามาแล้วเมื่อปี 2017 และคราวนี้เขากลับมารับบทนำอีกเช่นเคยครับโดยเล่าเรื่องราวของนักสืบมาซอกโดที่กลับมาร่วมปฏิบัติการครั้งใหม่กับทีมอีกครั้งครับหลังจากได้รับภารกิจให้ลงพื้นที่ไปสืบสวนในประเทศเวียดนามเพื่อเสาะหาฆาตกรต่อเนื่องจากเกาหลีที่ยังคงแอบหลบหนีเพื่อนำตัวเนี่ยส่งผู้ร้ายข้ามแดนครับแต่ภารกิจครั้งนี้กลับไม่ง่ายอย่างที่เขาคาดหวังเอาไว้ครับมาร่วมลุ้นไปด้วยกันนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง The Roundup บู๊ระห่ำล่าล้างนรกในโรงภาพยนตร์สัปดาห์นี้ครับเอาละครับแล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Movie Shake.